รอยัลปริ๊นเซสหลานหลวง บรรยากาศร่มรื่นนะคะ มีรถกอล์ฟบริการ ต้นไม้ใหญ่ค่ะ ที่จอดรถกว้างนะคะ ทางเข้าค่ะ เคาน์เตอร์เช็คอิน ล็อบบี้โรงแรม ด้านนั้นเป็นโซนห้องอาหารค่ะ เป็นฟิตเนสนะคะ ด้านนี้เป็นสระว่ายน้ำ มีผ้าเช็ดตัวให้ ทานอาหารเช้าที่นี่ เมนูอาหารเช้า ข้าวสวยร้อนๆ ผัดผัก ผัดปลาน้ำพริกเผา ก๋วยเตี๋ยว คั่วไก่ แกงจืดผักกาดขาว ด้านนี้จะเป็นครัวซองนะคะ ปิ้งขนมปังค่ะ มีกาแฟสดค่ะ น้ำดื่ม ชากาแฟ ผลไม้ตามฤดูกาล น้ำสลัด ชีส นม คอร์นเฟลก เอ็กสเตชัน ใครจะทานก็มาสั่งได้นะคะ กับข้าวต้มค่ะ ขนมปังค่ะ ขนมปังชุบไข่ มะเขือเทศ ไส้กรอก แฮม ไข่ดาวค่ะ ขนมปังเอามาเวฟใหม่ บุฟเฟ่ต์อาหารเช้าค่ะ